และนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะที่ ที่ป้าจะให้ช่างแก้ไขนะ เพราะว่าป้าเพิ่นเออช่างเพิ่นก็ทำ ตรงโน้นตรงนี้นะคะ เพิ่นก็อยู่ในกระบวนการแกะ นะคะ แกะประตู อันนี้เป็น ประตูห้องของหลานนะคะ มันเป็นเพียงไม้อัดนะคะ พอพอฝนรั่ว ตอนนั้นฝนมันจะรั่วลงมาที่รางน้ำตรงนี้นะคะ ตอนตอนที่ช่างยังไม่มาซ่อมให้นะ ยังไม่แก้ไข โอ้โห ฝนถล่มนะพี่น้อง ฝนถล่มลงมา เวลาที่คนไม่อยู่ มันก็ โอ้โห ฝนน้ำฝนเนี่ยร่วงลงไปโดนฝ้าข้างล่างก็เสียหาย กระเด็นโดนประตูไม้อัดตรงนี้ขนาดอยู่ในบ้านนะคะ ใครจะไปคิดว่าน้ำจะมาโดนให้มันเสียหายได้นะคะ ก็เพราะว่าน้ำมันรั่วถล่มลงมาเลยนะคะ จาก รางน้ำตรงนี้แหละนะคะ ทีนี้เวลาที่เราเอา กะละมังมารองน้ำที่ลงมา มันมันตกลงมา เม็ดใหญ่ๆใช่ไหมตกลงมาแรงๆนะคะ มันก็กระเด็นใส่ประตู ที่เป็นข้างล่างนะ แล้วก็มันก็ผุนะคะ ประตูก็ผุพังไปก็เลยต้องให้ช่างแก้ไขให้นะคะ ทั้งบ้านค้างคาว ทั้งประตูห้องนอนของลานตรงนี้ แล้วก็ทั้งหน้าต่างตรงโน้น นะคะ เราก็แก้ไขในในงวดนี้นะคะ รอบนี้ ก็คือต้องซ่อมแซม ต้องแก้ไขเรื่องใหญ่ก็คือเรื่อง นกพิราบนะคะ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะ นกพิราบ ตอนนี้ช่างกำลังจะเอาบานเก่าออกนะคะ ห้องของร้านก็เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ ง่ายๆก็ไม่ไม่มีปัญหาคิดว่าอยู่ในบ้านคงไม่เป็นไรนะคะ แต่พอ โดนฝนก็ ไปจนได้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวป้าจะไปถ่าย ไปถ่ายเอ่อ ข้างล่างของมาออกแล้วนะคะ แกะออกได้แล้วประตูห้องนอน ห้องนอนก็รกมากเลย ห้องนอนผู้บ่าวยายก็บอกว่าให้เก็บดีๆหน่อยก็ไม่เก็บดีๆเนาะ เดี๋ยว ป้าให้ดูตรงนี้ นี่ไง นี่ไงคะ มันพังเลยนะคะ มันผุนะคะ พี่น้อง มันผุพังเลยนะคะ เป็นแถวเป็นแนวหมดเลยข้างล่างสำหรับประตู บานนี้นะคะ ความจริงดูแล้วมันก็ยังยังดูดีๆอยู่นะคะ มันก็ใช้ได้หรอก แต่ว่าข้างล่างมันพังแล้วมันเปื่อยนะ มันไม่สวย มันก็ไม่ค่อยสบายใจเนาะ ป้าก็เลยว่าเปลี่ยนออกดีกว่า ไม่มีตังค์ด้วยมันก็ยังไม่ได้ทำ ก็ค่อยๆทำ ค่อยๆปรับปรุงไปนะคะ โอ้ ช่างก็ โอ้แข็งแรงมากไม่ให้ใครช่วยให้น้องปอมมาช่วยยกก็ได้เด้อช่าง ที่จะเอาบานนั้นขึ้นมา ถ้ามันหนักให้น้องปอมช่วยก็ได้เด้อ ช่างก็เอาลงไปข้างล่างนะคะ สำหรับบานหน้าต่างตรงนี้ก็ทำควบคู่กันไปนี่แหละนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไซส์ ไม่มีขนาดเท่าที่ที่เราทำเอาไว้แล้วนี่ ช่างกับคุณลุงไปหาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงก็ไม่ได้ ก็ได้เป็นหน้าต่างบานเล็กกว่านี้มา ช่างก็เลยจะใช้วิธีปรับโดยการ ปิดนะคะ ก็คือ ใช้ฝาไม้เชอร่านี่แหละนะคะ มาปิดเข้าให้มันเหลือ ให้มันเหลือช่องหน้าต่างเท่ากับที่เรามีนะคะ ที่ที่ร้านมี เพราะว่ามัน มันทำเป็นหน้าต่างทำเองนะนี่ช่างคือแก้ไขหน้าต่างบานนี้ ให้ลมได้โกรกผ่านแบบ เอ่อได้เต็มที่นะ คือมันมีบานทึบอยู่ตรงนี้ เดินผ่านมา เดินผ่านมามันก็ไม่ได้รับลมรับอะไรนะคะ มันก็กลายเป็นเหมือนว่ามัน มันหายใจไม่สะดวกเนาะ มันหายใจไม่สะดวกมันทึบ โอเคแหละมันมีบานเกล็ดอยู่ทางด้านนี้แหละ มันก็พอมีลมพัดผ่านได้บ้างอยู่ แต่นั่นแหละ ป้าบอกว่าถ้ามันพัดผ่านได้เยอะกว่าบานเกล็ด เป็นบานเลื่อนออก ช่องใหญ่ๆได้มันน่าจะโอเคกว่านะคะ แล้วมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่จะปราบนกพิราบด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นลูกกรงเหล็กมันอยู่ข้างนอก มันก็มางอย มันก็มาเกาะ แล้วก็ขี้ลงมาใส่หลังคาสกปรกเต็มหมด เออแล้วป้าก็เลยจะ ให้ช่างย้ายลูกกรงเข้ามาไว้ข้างในแทนนะคะ เอาลูกกรงเข้ามาไว้ข้างใน ให้บานกระจกอยู่ข้างนอกนะคะ มันจะได้ไม่มีที่เกาะ ก็แก้ไขไปได้ ช่องหนึ่งละตอนนี้นะคะ แต่ยังมีอีกหลายๆที่ หลายๆช่องหน้าต่างที่มันไปเกาะได้นะคะ ทำให้มันได้ขี้ลงมาใส่ เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปเอาไว้อยู่เด้อ โอ้โห มันน่ากลัวมากเลยขี้นก ที่มันมาขี้ใส่หลังคาเราโดยที่เราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะคะ ทำอะไรมันไม่ได้เลยจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ใครจะสามารถปราบหรือไล่มันหนีไป ให้พ้นได้นะคะ เคยเอาตะข่ายมากั้น ทุกช่องเลยหน้าต่าง แต่มันเก่งมากนะขามันแข็งแข็ง มันถีบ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 แล้วก็แป๊บเดียวไม่ถึงเดือนตาข่ายนี้หลุดลุ่ยหมดเลยนะคะ มันก็เข้ามาเกาะเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นินทานกพิราบจ้า เออ วันนี้ช่างก็บังใบแล้วนะคะ ก็จะใส่ สายยูใส่สายยูก่อน บานพับ ใส่บานพับก่อนลืม ไม่ใช่สายยูเนาะ จะใส่บานพับก่อน ว้าว สวยนะเนี่ย บานประตูไม้สักนะคะ ไม้สักทอง สวย อันข้างก่อนนี้มันเป็นไม้อัดนะคะ เนี่ยไม้อัด บานเก่า มันเป็นไม้อัด มันก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่าชายตรงชาย ตรงข้างล่างอ่ะ มันโดนฝนนะคะ นี่ ข้างล่างมันโดนฝนผุพัง มันผุพังมันอยู่ฝาทางด้านนอกนะคะ มันผุพังมันก็ มันพังมันไม่สวยแหละ ว่างั้นเถอะ แต่บานมันก็ยังดีๆอยู่นะ พูดถึง แต่บานไม้สักที่เอามาใหม่นี้นะคะ ที่ซื้อมาใหม่นี้ก็สวยนะ สวยแล้วก็แข็งแรง ถ้าน้ำกระเด็นใส่บ้างนิดๆหน่อยๆ ซ้ำๆมันเด่นใส่ตัวนั้นน่าสิบ่เปื่อยเนาะสร้าง
ครับไม่เป็นไร
แค่น้ำห้างลิ้นเด่นลงมาซื่อๆน่าจะไม่เปื่อยง่ายๆ ก็เลย โอเคละ มันพังแล้วก็เปลี่ยนใหม่แหละเนาะ จะได้สบายใจใช่ไหมไหมทอง อืมเนาะ ถ้ามีอะไรผุผุพังพังแล้วก็ค่อยๆซ่อมไป ก็ไม่อยากจะให้ของผุผุพังพังอยู่ในบ้านเราเนาะ ไหมทอง โอ้ยอีหล่ะแม่ปล่อยก็บ่ให้เขาไปนอนนำเนาะ ไอ้ไหมจ้องก็ไปนำแน่แม่ปล่อย ไหมก็อยากเข้าเลย ไหมก็อยากเข้าไปอยู่ในห้องด้วยเลย มันบ่อยาก เฮ้ย ไหมทองก็อยากเข้าไปในห้อง ไปแงนประตูดู น้องไหมทองเมื่อสักครู่นี้ไปแงนประตูดูกุญแจ ดูกุญแจว่าอยากจะเข้าห้องไปหาแม่ปอยด้วย ไปหาอ้ายปอมไปลูก คุณไปหาอ้ายปอมเด้อ บ่มี บ่มีแอร์ อืม ห้อง ห้องเฮาบ่มีแอร์ คิดถึงลูกไหม มันคือสิขึ้นฮอดมือแซวลูกมันไปมันไห้ไหม นี่เอามือมาสีหน้าสีตาคือคนนี่เด้ แล้วก็มีน้ำตาย้อย ออกมาอยู่ตาเพิ่น เอาลูกไปที่โตนอยู่เด้ล่ะวะ คิดฮอดคิดฮอดอยู่ให้เพิ่นไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปดูนะคะว่าช่างเอาไปติดตรงไหนนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมติดอุปกรณ์เตรียมติด บานพับนะคะ กำลังเตรียมติดบานพับประตูอยู่ นี่นะคะ ตอนนี้ช่างก็ กำลังติดบานพับประตูบานใหม่เดี๋ยวป้าจะขึ้นไป อ่าทำงานรอดูว่าเดี๋ยวช่างไปติดยังไงเดี๋ยวพาตามไปดูอีกนะคะ ใช่ไหมไหมทอง ไม่น้อยอ่ะ น้องจะมาอยู่กับแม่ปล่อยวะ ฮะอีหลาจะคุยกับแม่ปล่อยเอิญเขาเร็ว แม่ปล่อย เออ เราจะ